คู่รักป้ายแดงฝืนคำทำนายคบปุ๊บหวิดเลิกปั๊บ ซ้ำเจอแซะไม่เหมาะสม เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันแล้วสำหรับคู่รักป้ายแดงนักแสดงอารมณ์ดี อาไทยกลมกิ๊กและน้ำเพชรอิสรี ล่าสุดควงแขนกันมาเปิดใจในทางรายการ คุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด พร้อมเคลียร์ประเด็นคบกันเพราะคอนเทนต์ ฝ่ายหญิงหวังเกาะกระแสจริงไหม เพิ่งขอเป็นแฟนกันเมื่อฮาโลวันที่ผ่านมา อาไทย วันฮาโลวีนเลยครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นโอซาก้า เพราะเป็นประเทศแรกที่ไปด้วยกัน แล้วผมเคยพูดไว้ในรายการต่างๆว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่วันหนึ่งเราจะเป็นแฟนกัน และที่ผมจะขอเขาเป็นแฟนจะไม่ใช่ที่ไทย ต้องเป็นต่างประเทศ วันนั้นเซอร์ไพรส์ไหม น้ำเพชร เซอร์ไพรส์ค่ะ แต่ในใจก็แอบคิดไว้แล้วแหละ เพราะว่าเขาออกรายการเขาจะบอกตลอดว่าจะขอเป็นแฟนที่ต่างประเทศ ที่นี่แน่ๆ แต่ไม่รู้วันไหน วันนั้นเขาพูดกับกล้องบอกว่าเราคุยกันมานานแล้ววันนี้คุณน้ำเพชรเป็นแฟนกับผมนะครับ เราก็พยักหน้าโอเคก็เขินตื่นเต้นกระเทยก็เยอะไปกับแก๊งหิ้วหวี ตอนที่เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันเลยเหรอ อาไทย ใช้คำว่าวันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามายังไม่เท่าไหร่ตกช่วงเย็นเราไปซื้อของฝากกลับไทย แล้วเราไปซื้อกระเป๋าลากใบใหม่ซึ่งเรามีเป้มันหนักกล้องเราเลยจะเอากล้องออกจากเป้ เข้ากระเป๋าลากก็เอาผ้าห่อกล้องแล้วยัดเข้ากระเป๋า เขาบอกว่าทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ทำช้ามากเลยหลายรอบแล้วชอบทำอะไรช้าซึ่งมันก็ไม่ช้าหรอกแต่เราประณีต น้ำเพชร เขาเป็นคนที่ทำอะไรช้ามากเลยในขณะที่เราเร็วเขาจะช้าแบบสนอทอทำงาน จนบางทีแบบเสร็จหรือยังช้าไปหรือเปล่าช้ามากเลยคุณทำอะไร อาไทย เราก็รู้สึกแหละอันนี้มันควรจะประณีตไงเขาบอกว่ารู้ว่าห่อแต่ให้เร็วกว่านี้ได้ไหม เรื่องถ่ายรูปก็ทำให้ทะเลาะกัน น้ำเพชร เพชรชอบให้ถ่ายรูปโฟกัสที่ตัวเรา แต่เขาชอบให้เราอยู่ริมไปถ่ายเน้นวิว คือถ่ายแบบนี้ลงแล้วมันไม่สวยเราต้องการแบบนั้นมันเป็นหลายๆครั้งทำไมรูปมันเบี้ยวจังเลย คุณชอบถ่ายรูปแนวนี้มากเลย อาไทย เราไปดูที่เขาสอนคือมันมีตารางเก้าช่องเขาบอกให้แบบอยู่ซ้ายหรือขวา แล้วตรงนั้นมันเป็นทางรถไฟ เราอยากให้แฟนเราอยู่ตรงมุมแล้วเห็นเป็นทางรถไฟยาวไป เพราะถ้าอยู่ตรงกลางมันก็ไม่เห็นทางรถไฟ เห็นว่าเกือบจะเลิกกันเพราะน้ำเพชรถามว่าเราไม่เข้าใจกันแบบนี้เรายังอยากเป็นแฟนกันอยู่ไหม น้ำเพชร ใช่มันหลายๆเรื่องราวที่เราไปเที่ยวด้วยกันเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่น่ารักสำหรับเขา เราก็ถามเขาตรงๆว่ารู้จักกันขนาดนี้แล้วยังอยากเป็นแฟนกันอยู่ไหมยังชอบกันอยู่ไหม เขาตอบว่ายังโอเคอยู่เขายังไหว อาไทย ผมว่าคู่รักมันมีแหละนิสัยที่ต้องปรับกันมันไม่มีสิ้นสุดหรอกที่บอกว่าเรายังไหว เพราะเราเป็นคนที่เคลียร์กับความคิดตัวเองไวเราโกรธแป๊บหนึ่งขอเราไปอยู่นิ่งๆพักหนึ่ง เรากลับมาเรายิ้มแย้มเหมือนเดิมแล้ว ก่อนหน้านี้เกือบไม่มีการขอเป็นแฟนแล้วนะ เพราะเชื่อหมอดู หมอดูบอกว่าคู่นี้ควรจะเป็นเพื่อน ห้ามเปิดตัวเป็นแฟนไม่อย่างนั้นต้องเลิก อาไทย เราไปด้วยกันไปถ่ายรายการแม่มดดำตอนกลางคืน เปิดไพ่กับอาจารย์อุ๋ย เขาบอกว่าคู่นี้เป็นแฟนกันไม่ได้ ถ้าเป็นแฟนเลิกเป็นเพื่อนกันปังมากเราก็ทำใจเพราะเขาเชื่อมูมาก ตอนนั้นก็ถอดใจเรารู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เขาเป็นคนเชื่อมูอยู่แล้ว แต่มีคำคำหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ถอดใจ พี่ทีมงานเขาเดินมาบอกผมว่าอาไทยไม่ต้องเครียดนะ เพราะดวงคนเราเปลี่ยนทุกๆสามเดือนเราก็อ้าว มีโอกาสดิ มีคนบอกว่าเราคบกันเพราะคอนเทนต์ อยากแก้อะไรไหม อาไทย มันแก้อะไรไม่ได้พี่ เพราะว่ามันเกิดจากคนที่มองเข้ามา ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราแสดงออกไป เขาอาจจะไม่ชินกับคนที่หน้าตาดีคบกับคนที่หน้าตาไม่ดี เขาเลยอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่จริงหรอก อาจจะเป็นการสร้างกระแสอาจจะเป็นคอนเทนต์ น้ำเพชร อีกเรื่องก็คือหนูชอบถ่ายติ๊กต็อก ชอบถ่ายเขาลงตลอด มีอะไรก็จะถ่ายตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้คบกันเลย คนอาจจะมองว่าหนูมาเกาะกระแสน้อง น้องเป็นดาราด้วย แล้วเราเป็นนางงามดราม่า มีคอมเมนต์อะไรที่รู้สึกว่าแรงเกินไป อาไทย ถ้าผมไม่ค่อยมีผมเคลียร์เร็วคืออ่านแล้วเคลียร์อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ผมช่างเลย ที่ผมได้อ่านคร่าวๆคือไอ้อ้วนเขาไม่เอามึงหรอกพอมึงหมดเงินเขาก็ไม่อยู่กับมึงแล้ว คู่นี้คบมาหกเดือนแต่เพิ่งขอเป็นแฟนอาทิตย์กว่าแต่คุยเรื่องแต่งงานเรื่องมีลูกแล้ว น้ำเพชร ไม่ได้ถึงกับคุยขนาดนั้นแต่เป็นการวางแผนการใช้เงินวางแผนการทำงานมากกว่า อาไทย เขาเคยพูดว่าถ้าสมมุติรอดห้าปีไปได้ก็อยากแต่ง